จังหวัดสิงห์บุรีตั้งอยู่ในเขตภาคกลางตอนบน เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ เป็นอันดับที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบเก้า ไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น หก อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี อำเภออินบุรี อำเภอบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน อำเภอท่าช้าง และอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีมีจุดแข็งด้านภูมิประเทศ และระบบนิเวศเป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำสามสายไหลผ่าน คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย แม่น้ำลพบุรี นอกจากนี้ยังมีแม่น้ำสายอื่นๆ ได้แก่ ลำแม่ลา ลำการร้อง ลำเชียงราก และลำโพชัย ด้วยลักษณะภูมิประเทศและระบบนิเวศที่ดี จังหวัดสิงห์บุรีจึงเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการเกษตรสูง มีพื้นที่เกษตรกรรม สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ไร่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งจังหวัดวิสัยทัศน์ของจังหวัดสิงห์บุรี คือ แหล่งผลิตเกษตรได้มาตรฐาน อาหารปลอดภัย แหล่งท่องเที่ยวสร้างสรรค์ สังคมเป็นสุข โดยมีพันธกิจหลักคือ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภาคเกษตร และเพิ่มพูนการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม
สวัสดีครับผมชื่อนายเกียรติศักดิ์เถียนขาวชื่อเล่นชื่อโจอายุยี่สิบหกปีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิพรเหมือนแก้ว ชื่อเล่นชื่อพลอย อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เริ่มแรกผมเลี้ยงแพะประมาณสิบห้าแม่พ่อพันธุ์หนึ่งตัวครับเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองมีตลาดรองรับกิโลละประมาณแปดสิบบาทครับแต่ว่าณตอนนั้นมีกระแสเรื่องการตลาดเรื่องแพะสวยงามเข้ามาแทรกครับมันก็เลยทำให้แพะขุนแพะขุนก็เลยมีราคาที่ยังไม่สูงมากก็ต้องปรับเปลี่ยนพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาให้เป็นเลือดสูงขึ้นครับเพื่อราคาจะได้เพิ่มตามการตลาดครับวิธีการเลี้ยงในแบบของผมวิธีลดต้นทุนแบบไม่ซื้อหัวอาหารเราจะใช้เป็นหญ้าแพงโกล่าปลูกหญ้าแพงโกล่าเพื่อลดต้นทุนไม่ต้องซื้อหัวอาหารให้แพะกินครับอย่างแรกข้อดีคือลดต้นทุนในการที่ซื้อพ่อพันธุ์เข้ามาใช้ในฟาร์มครับแล้วก็ได้พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อประหยัดต้นทุนครับในการเลี้ยงแพะนอกจากเราเลี้ยงแพะแล้วเรายังยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเช่นเลี้ยงปลาเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทานเอง
นอกจากที่เราทานเองแล้วนะคะ เหลือเราก็จะนำไปขายที่ตลาดค่ะ ค่ะ ความสุขที่ได้อยู่กับอาชีพนี้ก็คือว่าได้อยู่กับครอบครัว กับคนที่เรารัก แล้วก็ได้เงินด้วยค่ะ
ลำน้ำแม่ลาเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ ดินดี น้ำดี สภาพแวดล้อมดีทำให้ปลาที่อยู่อาศัยในลำน้ำแม่ลาเนี่ยมีรสชาติอร่อย เผอิญในในส่วนพื้นที่ที่อยู่เนี่ยเราอยู่ในเขตพื้นที่ จี ไอ ก็คือพื้นที่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของปลาช่อนแม่ลาจังหวัดสิงห์บุรีนะครับซึ่งมีระยะรัศมีจากลำน้ำแม่ลามาแค่เพียงสองกิโลเมตรนะครับก็เลยได้ทำการเลี้ยงปลาช่อนนะครับตอนนั้นก็เลยเลี้ยงปลาช่อนแม่ลาเพราะว่าปลาช่อนแม่ลาเนี่ยมันเป็นคำขวัญของจังหวัดสิงห์บุรีด้วยก็แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่มีใครเลี้ยงนะครับก็เลยได้ลองมาเลี้ยงโดยนำพันธุ์มาจากศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดสิงห์บุรีก็เริ่มเลี้ยงมา หนึ่งพัน ตัว หนึ่งหมื่น ตัวจนถึงปัจจุบันก็เลี้ยงปริมาณเพิ่มมากขึ้น
อนุรักษ์ ฟื้นฟู ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศาสนา วัฒนธรรม วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
แกงตัวเอง โอ้ สุดยอดมากเลยอ่ะ
กิจกรรมเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ นะเราใช้ธีมคำว่า Bright สิงห์บุรี สองพันยี่สิบ นะหรือสองน่องท่องเมืองสิงห์แผ่นดินประวัติศาสตร์ ให้พวกท่านได้มีโอกาสได้มา เยี่ยมชม สิ่งสำคัญสำคัญในจังหวัดสิงห์บุรี และหวังว่ากิจกรรมเหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของพวกเรารวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นสามารถมีรายได้มีงานทำมีข้าวกิน วันนี้เราแสดงพิธีการตีดาบแบบโบราณนะครับคนตีดาบที่นี่เหลืออยู่สองตระกูลถ้าเราไม่อนุรักษ์รักษาไว้ก็จะทำให้ประเพณีตีดาบแบบโบราณของเราสูญหายไปก็ขอให้ท่านนะครับได้ชมแล้วก็ได้มาอุดหนุนนะครับช่างตีดาบของเราเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้มีงานทำมีข้าวกิน
ส่งเสริมความเข้มแข็งให้ชุมชนแบบบูรณาการและมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต พัฒนาระบบโครงสร้างทางสังคม ทุนทางสังคม และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
บ้านสวนวรารัตน์ได้น้อมนำเอาศาสตร์พระราชา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีบันไดเก้าขั้น สู่ความพอเพียงมั่งคั่งยั่งยืนมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต โดยคิดทำรอดก่อนคิดทำรวย ปรัชญาสามห่วงสองเงื่อนไข มีความพอประมาณ ไม่มากไป ไม่น้อยไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น บ้านสวนวรารัตน์มีพื้นที่ทั้งหมด ห้า ไร่ แบ่งพื้นที่ปลูกข้าว สอง ไร่ เลี้ยงปลาเป็ด ไก่ห่าน จำนวน หนึ่ง ไร่ ปลูกที่อยู่อาศัยไม้ผล และพืชผักสวนครัวจำนวน สอง ไร่ สิ่งที่เราได้จากการใช้ชีวิตตามหลักความพอเพียง ทำให้ครอบครัวและคนในชุมชน มีผักปลอดภัยไว้รับประทาน มีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิต ทำให้มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เกิดความอบอุ่น ความรักความสามัคคีในครอบครัวและชุมชน อย่างช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เราไม่ได้รับผลกระทบใดๆ เพราะเรามีตลาดผักเป็นของตัวเราเอง เราได้สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารไว้แล้ว เราไม่ได้เก็บทุกอย่างไว้ในตู้เย็น แต่เราเก็บมันไว้กับธรรมชาติ สะดวกที่จะหยิบจับออกมาทำอาหารโดยไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องเงิน